แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกองหลังอย่างรวดเร็วนะครับ ปิดดีลคว้า สอง นักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างมาไทเดลิกและนูซีมาซราอุยนะครับสองคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มอะไรให้กับยูไนเต็ดได้บ้าง มีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับดีลนี้บ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พีอาร์บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
ล่าสุดก็มีการยืนยันนะครับ แล้วก็เปิดตัว Official กันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาไทเดลิกและก็มาซราอุยครับสองดูโอจากบาเยิร์นมิวนิกที่ย้ายมาอยู่ภายใต้โรงละครแห่งความฝัน อย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แฟนผีหลายคนก็บอกว่า โอ้โห อาแจกอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมไปเอาของเหลือบาเยิร์นมาวะ มีคนช่วยเทนฮากเลิกซื้อนักเตะแล้วทำไมยังซื้อนักเตะแต่แบบพวกที่เคยใช้งานอดีตนักเตะอาแจกหรือเปล่า คือมันมีคำค่อนขอดมาเยอะนะครับแล้วก็มีคนตั้งคำถามว่าทั้งคู่เนี่ยคือตัวเลือกที่ใช่จริงหรือเปล่าผมว่าเราไปค่อยๆวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับ เอาจากเรื่องราวของความไว้อกไว้ใจก่อนครับ พวกเขาทั้งคู่เป็นชายที่เทนฮากไว้ใจครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เอริกเทนฮากเคยกล่าวไว้ว่า ผมไม่รู้ว่ามาไทเดลิกได้แสดงศักยภาพของเขาออกมาใน หกสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง แต่เรากำลังพูดถึงกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรป และผมไม่สงสัยเลยว่าในไม่ช้านี้เขาจะเป็นเบอร์หนึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นคือสิ่งที่เอริกเทนฮากพูดไว้ในปี สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งนั่นเป็นการกล่าวถึงกัปตันของอาแจ็กซ์ของเขาอย่างมาไทเดลิกที่ตอนนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ วันเวลาผ่านไปเดลิกยังไม่สามารถก้าวขึ้นไปสู่การเป็นเซนเตอร์แบ็กอันดับหนึ่งอย่างที่เทนฮากบอกได้นะครับ เขาถูกยูเวนตุสปล่อยตัวออกมาให้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนสำคัญที่สุดด้วยซ้ำ แถมสถานะในทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขายังยึดตำแหน่งตัวจริงไม่ได้ทำให้เหล่าตำนานของแมนยูตั้งข้อสงสัยต่อการมาครั้งนี้ของเดลิกครับ มิคาเอลซิลแวตออกมาบอกว่าเดลิกไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนับตั้งแต่ย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขาย้ายไปยูเว่และตอนนี้อยู่กับบาเยิร์นซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงสนามมากนัก ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าทีมต้องจัดการปัญหาในแนวรับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเลนเลิฟจะอยู่ต่อหรือเปล่า ส่วนแฮร์รี่แม็กควายจะยังอยู่หรือไม่ แต่แน่นอนโอเคละเราจำเป็นต้องมีกองหลังอีกหนึ่งหรือสองคน อย่างไรก็ตามผมไม่ได้มองเดลิกเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งมาตั้งแต่แรก บางทีเขาอาจเติบโตขึ้นที่นี่ แต่จากสองปีที่ผ่านมาของเขา ผมไม่คิดว่าเขาเป็นคู่หูตัวหลักของลิซานโดมาร์ติเนสตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นซีซั่นได้หรอกนะนี่คือสิ่งที่ซิลไวท์บอกนะครับ นอกจากนั้นยังมีพอลสโคครับที่แสดงความไม่ไว้วางใจว่านักเตะที่เป็นตัวสำรองของเอริกไดเออร์มันจะสร้าง Impact ต่อแมนยูไนเต็ดได้จริงเหรอ โดยสโคนั้นกล่าวไว้นะครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะคว้านักเตะที่ไม่อาจแทรกตัวเข้าไปอยู่ในทีมของเขาได้ เขาไม่ได้เล่นให้บาเยิร์นมิวนิกด้วยซ้ำ มันทำให้ผมเป็นกังวลมาก โดยเฉพาะเมื่อเอริกไดเออร์ยังเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าเขาเลโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังยูไนเต็ดก็ออกมาตั้งคำถามต่อดิลเดลิกนะครับบอกว่าผมว่าเดลิกมีปัญหาอาการบาดเจ็บบ่อยมากนะ และเขาก็ไม่ได้ลงตัวจริงมากนักในช่วง สองถึงสาม ปีหลัง แมนยูไนเต็ดทุ่มเงิน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านกับเขา เขาจะเข้ามาที่แมนยูและสร้างความแตกต่างได้อย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่า นั่นเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มาก และทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่เขา มันคือความกดดันและโอกาสที่ใหญ่มากสำหรับเขา แต่ผมคิดว่ามันมีความไม่แน่นอนมากมายกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ เพราะในซีซั่นก่อนหน้านี้กับ สอง สโมสรใหญ่ อย่างยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกบอกตามตรงเลยว่าเดลิกดูไม่ค่อยดีอย่างที่พวกเราคาดการเอาไว้ นั่นเป็นคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ คนที่เคยชมดิวโยโรว่าเป็นดิวที่คุ้มค่า แต่พอเป็นเดลิกเนี่ยเขาดูมีท่าทีที่ไม่มั่นใจนะครับ เอาก็จริงมันก็เป็นความจริงนะครับ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาถ้าเรามองด้วยสายตากราฟเส้นทางอาชีพของเดลิกนั้นดูไม่ได้ไปไกลมากนักครับทำไมเอริกเทนฮากถึงพยายามไล่ล่าตัวเขาถึง สอง ครั้ง สอง ครา ต้องบอกแบบนี้ครับว่าด้วยความผูกพันระหว่างเทนฮากกับเดลิกมันอาจทำให้กุนซือรายนี้มองโลกในแง่ดีครับว่ามัทไทเดลิกในวัย ยี่สิบห้า ปี ยังมีเวลาเพียงพอที่จะคัมแบ็กกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้ และเขายังเชื่อมั่นว่าเดลิกนั้นเป็นกองหลังที่เข้าใจปรัชญาการเล่นฟุตบอลของตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของการบิวอัพซึ่งกองหลังรายนี้นะครับมีสถิติการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดครับแม้แต่ตอนที่ถูกวิจารณ์เองเนี่ยเขาก็ยังมีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองในบุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นก่อนนะครับแต่ถ้าแยกมาเฉพาะการจ่ายบอลขึ้นหน้าหรือว่าการจ่ายบอลเชิงรุกเนี่ยเดลิกก็มีค่าเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงถึง แปดสิบห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ยังมากที่สุดเป็นอันดับสองของบุนเดสลีกาเช่นกันนอกจากนี้ครับเดลิกยังมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จจากการจ่ายบอลยาวสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และจากการพยายามเล่นบอลยาวเฉลี่ย เจ็ดจุดแปดหก ครั้งตลอด เก้าสิบ นาทีครับผมว่านี่คือคุณสมบัติที่เทนฮากต้องการจากแนวรับของเขาครับและมันเป็นปัญหาอย่างยิ่งในซีซั่นก่อนนะครับเมื่อคุณมีผู้รักษาประตูที่บิวอัพได้แต่แผงแนวรับที่ไม่มีลิซันโดนั้นดันไม่เก่งเรื่องการครองบอลหรือว่าบิวอัพเลยครับและต่อให้เลนี่โยโรไม่ได้รับอาการบาดเจ็บการคว้ามาทาเดลิกก็ยังเป็นหนึ่งในดีลที่เทนฮากต้องการอยู่ดีครับแน่นอนว่าคุณคงรู้สึกแปลกใจแน่ๆนะครับเพราะสถิติมันยืนยันว่าซีซั่นก่อนเนี่ยจอห์นนี่อีแวนในวัย สามสิบหก ปีคือนักเตะที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่ากองหลังคนอื่นๆของปีศาจแดงและในวันนี้พวกเขาเสียวารานไปแล้วกำลังเร่ขายลินเดเลิฟอีกทั้งเลนี่โยโรก็ยังมีอาการบาดเจ็บทำให้ดีลของเดลิกนั้นปิดจบทันทีในช่วงที่ยูไนเต็ดแข่งคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ที่ย้อนกลับไปในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเดลิกครับซีซั่นก่อนหน้าครับตอนที่เขาอยู่บาเยิร์นเนี่ยตอนนั้นมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจครับสถิตินั้นคือการยิงประตูคู่แข่งได้สูงถึง สองจุดศูนย์เก้า ลูกต่อเกมหากว่ามีเดลิกประจำการอยู่ในแผงเซนเตอร์แบ็กคอยคุมแนวรับและเป็นตัวออกบอลจากแนวหลังครับเอาจริงๆนะครับสถิติส่วนตัวของเขาไม่แย่เลยครับและมันทำให้เราเรดอาร์มี่ยังคงสงสัยว่าเดลิกเนี่ยทำไมถึงกลายเป็นตัวสำรองเอริกไดเออร์ในยุคของโทมัสทูเคิลได้ทำไมกุนซือรายนี้ถึงไม่เชื่อมั่นในตัวเดลิกแม้แต่เกมสำคัญที่สุดของซีซั่นอย่างการเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดลิกก็ยังเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับในระยะเวลาอันใกล้นี้เดลิกจะกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของโค้ชที่เชื่อมั่นในฝีเท้าของเขามากที่สุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจึงเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ของเดลิกอีกครั้งครับแล้วถามว่าเฮ้ยก็ซื้อกองหลังได้ก็เข้าใจแต่ทำไมต้องเป็นตัวจากอาแจกอีกแล้วบอร์ดบริหารหรือว่าทีมที่สามารถสรรหาบุคลากรที่ดีเนี่ยก็มีอยู่แล้วหลังบ้านมีดีๆแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปหานักเตะคนอื่นที่ผ่านการวิเคราะห์ล่ะเทนฮากเนี่ยยึดติดกับเด็กตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าคือผมเข้าใจนะครับมันไม่แปลกที่คุณจะคิดแบบนั้นเพราะที่ผ่านมาครับเทนฮากก็มักเลือกนักเตะที่เคยเป็นอดีตลูกศิษย์ของตัวเองที่อาแจกแทบทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอันเดรโอนาน่าลิซันโดมาร์ติเนสหรือว่าแอนโทนี อย่างไรก็ตามครับเทนฮากบอกว่าในรายของเดอลิกนั้นเขาไม่ใช่คนที่เสนอชื่อให้กับบอร์ดบริหาร แต่กลับเป็นบอร์ดบริหารของ อินีออส เองนี่แหละครับที่เสนอชื่อนี้ให้กับเขาเทนฮากบอกว่าผมอยากเซ็นสัญญากับเขาเมื่อสองปีก่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาใกล้จะย้ายอยู่กับบาเยิร์นแล้วแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้การเสนอชื่อเดอลิกเนี่ยมันไม่ได้มาจากปากผมนะการที่มีนักเตะชาวดัตช์อยู่ในรายชื่อด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆและพวกเขาคือนักเตะที่ได้รับการเสนอชื่อจากองค์กรของเราแต่แน่นอนผมสนับสนุนเรื่องนี้และผมขอพูดให้ชัดเจนว่าในตลาดซื้อขายเรายังคงตัดสินใจร่วมกันอยู่เสมอฉะนั้นการมาของเดอลิกเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันไม่ได้มาจากความต้องการของเอริกเทนฮากเพียงคนเดียวครับแต่มันได้ผ่านสายตาและความคิดจากแดนเอชเวิร์ดหรือบุคลากรด้านอื่นๆของ อินีออส แล้วที่เหลือก็คงอยู่ที่ผลลัพธ์แล้วล่ะครับว่าเมื่อมาไทเดลิกได้กล้ามาเป็นปีศาจแดงอย่างเต็มตัวเนี่ยเขาจะคืนฟอร์มและสร้าง Impact ต่อสโมสรใหม่นี้มากน้อยแค่ไหนประเด็นต่อมาครับการวัดใจกับมาซาอุยจากราฟาเอลสู่ดาเมียนเราเคยมีการปรับใช้วาเลนเซียหรือว่าแอชลียังในตำแหน่งแบ็คขวามาแล้วทั้งนั้นครับและแน่นอนว่าคุณมีเดียโกดาโลและวานบิซาก้าประจำการอยู่ในทีมชุดปัจจุบันแต่ตำแหน่งแบ็คขวาก็ยังเป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดมานะครับตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เทนฮากต้องการปรับปรุงอยู่เสมอครับแต่ปัญหาคือเขาไม่สามารถซื้อแบ็คขวาใหม่ได้ครับเพราะว่าในทีมมีผู้เล่นตำแหน่งนี้อยู่สองคนก็คือเดียโกดาโลและอารอนวานบิซาก้าซึ่งความยากก็คือทั้งคู่เนี่ยต่างมีจุดแข็งเป็นของตัวเองครับมันเลือกยากมากว่าจะปล่อยใครออกจากทีมเพื่อเอานักเตะคนใหม่เข้ามาเนื่องจากว่าเดียโกดาโลนั้นสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาและเขาจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในซีซั่นที่แล้วส่วนวานบิซาก้านั้นถึงแม้จะมีจุดอ่อนในเรื่องเกมรุกแต่มันก็ลบล้างด้วยเกมรับของเขาครับเกมรับของเขานั้นแข็งแกร่งไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าแบ็กขวาคนไหนเลยอย่างไรก็ตามซัมเมอร์นี้ครับเทนฮากและบอร์ดบริหารยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งนี้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเลือกจะปล่อยวานบิซาก้าออกจากทีมซึ่งโรมาโน่ครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังนั้นบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดปิดดีลคว้าแข้งรายนี้ไปแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับเปิดตัว Official ไปแล้วด้วยด้วยราคาค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์และมันถือเป็นการเปิดทางให้ยูไนเต็ดนั้นได้ตามล่าคว้าแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเต็มตัวซึ่งเขาคนนั้นก็คือนูซาอีมาซาอุยแบ็คขวาชาวโมร็อกโกของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับแน่นอนนะครับว่ามาซาอุยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเด็กที่อยู่เป็นเรียกว่าเด็กก้นกุฏิของเทนฮากเลยก็ได้ครับเพราะตอนที่อยู่กับอาแจ็กซ์เนี่ยครับทั้งคู่ก็เคยร่วมงานกันเทนฮากถึงขั้นยอมเสีย specialist ด้านเกมรับอย่างวานบิซาก้าเพื่อซื้อเกมรุกและความหลากหลายของมาซาอุยโดยสิ่งที่ถนัดที่สุดของมาซาอุยครับคือการเล่นในพื้นที่แคบๆการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้ความเร็วการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลและยังมีทีเด็ดจากการยิงไกลด้วยครับซีซั่นที่ผ่านมาเขาลงสนามไป ยี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการครับมีความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการจ่ายบอลไปข้างหน้าเฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมความแม่นยำในการจ่ายบอลยาว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมี key pass เฉลี่ย สี่ ครั้งต่อเกมเลยนะครับส่วนเกมรับครับแม้ว่าจะไม่โดดเด่นเท่าวันบิซาก้าหรือว่าดีเลิศอะไรนะครับแต่เกมรับของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยจนถึงขั้นว่ารั่วนะครับมาซาอุยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การแย่งบอลสำเร็จ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับการสกัดบอลเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกมแย่งบอลกลับมาครองได้เฉลี่ย สามจุดสาม ครั้งต่อเกมแท็กเกิลเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมและการโดนลูกกลางอากาศมีเปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ถึงจุดอ่อนของมาซาอุยนะครับอย่างแรกครับคือประวัติอาการบาดเจ็บครับซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับเขาพลาดการลงสนามจากอาการบาดเจ็บไปถึง สิบเก้า นัดซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม พลาดการลงสนามไป สิบสอง นัดซีซั่น สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พลาดไป สิบเอ็ด นัด หรือจะเป็นซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่พลาดไปถึง สามสิบเอ็ด นัด จุดนี้ก็น่ากังวลไม่น้อยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งจุดที่น่ากังวล คือมาซาอุยนั้นเป็นแบ็คขวาที่เติมเกมสูงมากครับ บางครั้งเนี่ยก็จะลงมาประจำการในพื้นที่เกมรับไม่ทัน แมนยูควรต้องมีคนคอย cover พื้นที่ให้มาซาอุยตลอดด้วยนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยมาซาอุยเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบ็คขวาที่มีลูกครอสระดับฉมังด้วย อย่างไรก็ตามครับ มันไม่เคยเป็นความลับว่าเทนฮากนั้นพยายามจะนำปรัชญาแบบที่เขาใช้กับอาแจ็กซ์มาใช้กับแมนยู แต่ในช่วง สอง ปีแรกของเขา เทนฮากยอมรับตรงๆเลยครับว่าปรัชญาของเขาไม่อาจใช้ได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ถ้าดูจากความพยายามในการดึงศิษย์เก่ามาร่วมทีมแล้วแล้วก็มันทำให้เราวิเคราะห์ได้นะครับว่าเทนฮากเนี่ยยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่นำปรัชญาแบบอาแจ็กซ์มาใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาหวังว่าปีที่ สาม ทุกๆอย่างมันจะ perfect มากขึ้นกว่าเดิมครับ บางทีครับจากตัวสำรองของบาเยิร์นเนี่ยเมื่อมาอยู่ในมือของโค้ชที่เข้าใจธรรมชาติของนักเตะบวกกับนักเตะที่เข้าใจปรัชญาของโค้ชเนี่ยมันก็อาจทำให้เราได้เห็นเดลิกหรือว่ามาซาอุยในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมก็ได้ครับ ซึ่งได้เทนฮากพาพวกเขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดได้เนี่ยนะครับ คนหนึ่งราคา สี่สิบห้า ล้านยูโร กับอีกคนหนึ่งราคา ยี่สิบ ล้านยูโร ผมบอกเลยว่ามันอาจเป็นราคาที่ถูกไปเลยก็ได้ครับ ถูกแสนถูกเลยถ้าเกิดว่าเล่นดีนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าการทำงานของบอร์ดบริหารชุดนี้ กับการตัดสินใจของเทนฮากว่ายูไนเต็ดนั้นเลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณพูดถึงทางเดินครับ ผมอยากให้คุณลองเปิดประตูบ้านแล้วเดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ คุณจะได้พบกับคุณภาพอย่างแท้จริงกับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับ มี สาม รสชาติ รสมะเขือเทศ รสกุ้ง และรสใหม่ล่าสุด ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยนัวๆเน้นๆ แค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัว วาร์ปไปได้เลยที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา หรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับ ช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับคิดยังไงกับดีลของมาไทเดลิกแล้วนูเซอีมาซาอุยกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ติดตามเกมเองได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ